สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าหน่อยจะพาทุกคนมารู้จัก Philodendron Brazil ค่ะ หรือว่าพลูบราซิลนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คงจะสงสัยกันนะคะว่าพลูบราซิลเนี่ยสรุปแล้วมันมีกี่ประเภทมีกี่สีกันแน่นะคะ วันนี้นะคะป้าหน่อยจะพาทุกคนมาดูทุกๆประเภทเลยนะคะ ให้หายสงสัยเลยค่ะ เริ่มจาก ประเภทแรกก่อนเลยนะคะ คือพลูบราซิลสีเขียวค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีเขียวเข้มมากนะคะ สังเกตได้นะคะว่าเป็นใบที่ออกสีเขียวเข้ม เขาจะสวยไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบสีเขียวนะคะ ถ้าชอบสีเขียวก็ใช้ ก็สามารถปลูกพลูบราซิลสีเขียวได้เลยนะคะทุกคน ต้นนี้นะคะป้าหน่อยจะปลูกไว้ที่ ตรงชั้น ชั้นสำหรับดูทีวีตรง ชั้นโชว์ตรงในบ้านนะคะ แต่วันนี้ออกมามาถ่ายนะคะ นี่ค่ะ จะย้อยลงไปข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะคะป้าหน่อยแยกไว้ นี่สำหรับไว้ประดับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในมุมห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องแต่งตัวหรือว่าชั้นบันไดนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นพลู พลูสีเขียวอ่อนค่ะพลูบราซิลสีเขียวอ่อนนะคะ ก็คือเขาจะเป็นสีทองนะคะ ทุกคนสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นสีทอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลู พลูสีทองก็ได้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน มันก็คือพลูบราซิลนั่นเองนะคะ สังเกตได้นะคะ ว่านี่นะคะ การแตกยอดใหม่ของเขา กลายเป็นพลูสองสีเลยนะคะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็อ่อน แล้วก็ทั้งสีเขียวอ่อน และข้างสีเขียวเข้มนะคะ นี่นะคะ การแตกของเขา นี่ค่ะ สามารถเอาไป สามารถจะเอาไป เอาไปชำได้แล้วนะคะ ทุกคน ตัดไปชำได้แล้วนะคะ แล้วก็พลูบราซิล อีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นพลูบราซิลสองสีนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในต้นเดียวกันเลย เป็นพลูบราซิลสองสีนะคะ เขาจะมีสองสีนะคะ แล้วก็ มีสามสี มีสองสีนะคะ แล้วก็จะมี silver อยู่ด้วยนะคะ สังเกตได้คือจะมีสีเขียวนะคะ เขียวแก่นะคะ แล้วก็ silver อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะเรียก silver นะคะ ตรงนี้ แล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาโต ยิ่งโตใบยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่สังเกตดูอันนี้นะคะ ใบเล็กๆเขาจะประมาณเท่ากับฝ่ามือป้าหน่อยแค่นี้เองนะคะ เล็กๆแค่นี้เอง นะ ตรงนี้ แต่พอเขา อ่า ยาวออกมาแล้วนะคะ เขาจะใบใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนดู เอาฝ่ามือป้าหน่อยทาบได้นะคะ ว่าเขาจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นพลูบราซิลสองสีนะคะ ตอนนี้ก็สามารถจะแยกหน่อได้แล้ว เอ่อ แยกปักกิ่งได้แล้วนะคะ ปักชำกิ่งได้แล้วนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เนี่ย เลมอนเลยนะคะ เลมอนแล้วก็สเปซไปด้วยสีเขียวนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่สีแบบสีเหลืองเลยนะคะ ออกเป็นสีทองเลยนะคะ จริงๆมันคือสีเขียวอ่อนนะคะ แต่พอมันอ่อนมากๆ มันก็จะกลายเป็นเหลืองเลยนะคะ นี่คือพลูบราซิลสองสีค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นพลูบราซิลสองสีนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ไว้ในนี่ค่ะ เป็นแจกันแบบนี้นะคะ เอาไว้ประดับ เพื่อความสวยงามนะคะ ตามระเบียงต่างๆนะ ไว้ตามเชลฟ์ต่างๆก็ได้นะคะ ชั้นต่างๆ ก็จะสวยนะคะ นี่เป็นคือพลูบราซิลสองสีค่ะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีขาวเพิ่มขึ้นมานะคะ จากสีเขียวเข้มนะคะทุกคน สีเขียวเข้ม สี silver อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ ก็จะมีสีขาวอยู่ด้วยค่ะ สังเกตได้ไหมคะว่าจะมีสีขาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สีขาว นี่ค่ะ เขาจะมีสีขาวอยู่ด้วยนะคะทุกคน นี่เขาเรียกว่าพลูบราซิลสามสีนะคะทุกคน คือเขาจะมีสีขาวปนอยู่ด้วย นี่ค่ะ ต้น บราซิลพลูบราซิลสามสีนะคะ ก็ ก็จะแพงเพราะว่าหายากหน่อยนะคะ จะมีสีขาวแซมขึ้นมาด้วย การปลูกแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วนะคะพลูพวกนี้นะคะ จะเป็นพลูที่เป็นประเภทเดียวกันเลยนะคะ แต่พอเขาโตขึ้นมานะคะ เขาจะอาจจะมีสีที่ผิดเพี้ยนไป แต่ก็คือพลูเดียวกันนะคะ อาจจะมีสีขาวปนมาด้วย ถ้าเกิดมีสีขาวปนมาด้วยนี่คือ ก็เอามาตัดชำได้นะคะ แล้วก็มันราคาก็จะแพงขึ้นนะคะทุกคน โอเคค่ะ ป้าหน่อยพาทุกคนมารู้จักพลูทั้งหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้ป้าหน่อยด้วยค่ะ ป้าหน่อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย